พร้อมนะ นะครับงั้นรบกวนถามถึงผู้สร้างก่อนเลยครับ
ครับ
หนังเรื่องนี้มาจะได้ยังไงครับโปรเจกต์นี้มาได้ยังไงครับ
อ๋อก็โปรเจกต์นี้มันมาจากเดิมทีเป็น Content ก่อนครับ เป็น Content ผมทำ YouTube กับทำเพจ ก็ ส่วนมากก็จะเป็น Content เหมือนหนังอยู่แล้วครับหนังแค่ซีนหนึ่งสั้นๆอะไรเงี้ยครับมันก็มาจากคลิปด่านแต่งครับ ก็เลยต่อยอดจากของเดิมที่มีเพราะว่ารู้สึกว่ากระแสดีครับทำเรื่องตำรวจมันน่าจะ mass ใช่ครับแล้วตัวผมเองก็เป็นตำรวจด้วยครับ แล้วก็ทุ่มเทสุดๆครับลาออกจากข้าราชการมาทำเลยครับเรื่องนี้
และทำไมตั้งชื่อเรื่องว่าตำรวจแต่ง
ตำรวจแต่งก็คือตอนแรกมันก็มาจาก Content อีกครับ มันมาจากปอดแต่งคอแต่งตับแต่งก่อนนะครับ คำว่าแต่งก็คือเหมือนรถแต่งนะครับ ถ้ารถไม่ได้แต่งก็เหมือนเป็นรถเดิม ตำรวจที่ยังไม่แต่งก็เป็นตำรวจเดิมแต่อันนี้เป็นตำรวจแต่ง ครับเป็นตำรวจเอกชนครับ ครับได้แนวคิดเรื่องตำรวจเอกชนมาก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีครับแล้วคำว่าแต่งมันก็ดัดแปลงแก้ไขอะไรเงี้ยความหมายมัน
Casting นักแสดงแต่ละคนมายังไงครับ
มาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วครับทำคลิปด้วยกันอยู่แล้วครับ
งั้นรบกวนแนะนำหน่อยครับใครเป็นยังไง
ได้เลยครับก็ ทางขวานี่เป็น เสือเมฆเกินเลเวลครับ
เสือเมฆเกินเลเวลครับรับบทผู้พันเมฆครับผม
ครับแล้วก็ข้างๆก็เป็นนายทุนครับรับบทเป็นนายทุนเช่นกันครับ
นายทุนเหมือนกัน
ชื่ออะไรครับเฮีย
ชิเล่ครับผม
ชื่อเล่ ครับแล้วก็อันนี้ก็ถ่ายกันมานานมากครับกับดร.อ๋องครับ ก็
รับบทเป็นดาบด็อกก๊อก19ครับผม
ครับแล้วก็คนนั้นเขาเป็นคนเขียนบทครีเอทีฟช่วยด้วยครับ คุณหวายครับอันนี้ก็ลาออกจากครูมา
ใช่ครับเป็นครูไป4 เดือนแล้วก็ออกมาทำหนังครับ
เดิมพันสูงครับเรื่องนี้
สอบติดแล้วก็ลาออก
ผมชื่อหวายนะครับรับบทเป็นมาดครับทนายมาดครับผม
คือทั้งตำรวจทั้งครูลาออกพร้อมกันเลย
ใช่ครับ หัวหน้าออกครับออกก่อนครับผมเลยออกตามเลย
แล้วมั่นใจยังไงว่าเขาพาเรารอด
ความเชื่อครับเชื่อว่ามันจะทำได้ครับ
ถามกับว่าเส้นเรื่องเรื่องนี้เป็นยังไงครับตำรวจแต่ง
ครับ เส้นเรื่องก็มันจะเกิดจาก จริงๆหนังเรื่องนี้จะเป็นอีกจักรวาลหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งเปิดจริงมันจะเล่าเลยครับว่าไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยแลนด์แต่จะเป็นประเทศไทยหลุด ซึ่งในจักรวาลนั้นเนี่ยตำรวจไม่ค่อยทำงานครับแล้วก็ล่าช้าอย่างเงี้ยครับ ประมาณเนี้ยครับจึงทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบ แล้วก็ไม่มีคนช่วยเหลือจึง ก็มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เห็นปัญหาแล้วก็อยากลุกขึ้นมา ช่วยชาวบ้านนะครับ จึงก่อตั้งบริษัทเป็น ตำรวจเอกชนครับเป็นชื่อว่าบริษัทตำรวจแต่งขึ้นมาครับแล้วก็เจอกับเรื่องราวมากมายครับผม แล้วก็
เดี๋ยวไปรอชมในหนัง
ดูในหนังดีกว่า
เดี๋ยวจะยาวไปครับ
เดี๋ยวจะยาวไป
เพราะว่ามันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่ผมเซอร์ไพรส์อะครับอยากจะให้ปกติ Content ผมก็ทำให้มันเหนือความคาดหมายไว้อยู่แล้วครับซึ่งคราวนี้หนังผมก็อยากให้มันเซอร์ไพรส์คนดูเหมือนกันนะครับ
เนี่ยคุณดูอาจจะคาดหวังจากความที่เราทำคุณดูอาจจะจับทางได้แล้วว่ามันจะเป็นแนวนี้แนวนี้ประมาณนี้พอเป็นหนังมันจะมีความแตกต่างยังไง
เอาเป็นว่าคนที่คิดว่าจับทางได้แล้วเนี่ยก็หลงไปหนึ่งแล้วครับ คือมันเดาไม่ถูกครับไม่ใช่หนังตลก จริงๆผมก็ยังเห็นช่องหนังขึ้นเป็นตลกอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆไม่ตลกมันมีดราม่ามันมี thriller มันมีโรแมนติก มันมีทุกเพราะว่ามันก็เหมือนชีวิตคนนะครับ ชีวิตคนคนหนึ่งก็
หลากหลายอารมณ์
หลากหลายอารมณ์หนังเรื่องนี้ก็เช่นกันครับผมเลยไม่อยากให้ตัดสินว่ามันเป็นหนังแนวไหนเลยมันเป็นหนังแนวแต่งครับแนวใหม่
แนวแต่ง
ต้องไปเบิ่งกันเองนะครับ
การันตีว่าครบทุกรส
ครบทุกรสเลยครับไม่มีรสไหนมาฟ้องผมได้ครับเดี๋ยวไปทำมาอีกครับ
แสดงความรู้สึกยังไงครับแต่ละ
สำหรับผม รู้สึก
ตื่นเต้น
คนอื่นก่อนตื่นเต้นแล้วกัน
ก็ผมรู้สึกว่าเหมือนหัวใจจะหลุดออกมาเลยครับ เพราะว่าจากเป็นเด็กบ้าหนังเฉยๆอยู่ๆเราได้มีหนังเข้าโรงเงี้ยเราได้แสดงเงี้ยมันเหมือนฝันเลยครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่คนให้ความสนใจ ขอบคุณมากๆครับผม
ผมก็รู้สึกว่าทุกคนต้องได้ดูครับ หนังเรื่องนี้มันดี ผมพูดไม่ได้ต้องให้ไปดูเองครับ
แม่
แล้วเรามาคอมเมนต์ก็ได้ติก็ได้ตามเนื้องานเลยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ดีไม่ดีไม่รู้แต่รู้แค่ว่าน่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับเพราะว่าผมก็กล้าที่จะ สะท้อนความเป็นจริงนะครับก็เลยอยากจะให้เข้าไปชมจริงๆครับ
งั้นเราสอดแทรกอะไรเข้าไปแฝงมาในหนังเยอะ
โอ้หลายที่
มากมายก่ายกอง
อันนี้บอกไม่ได้จริงๆครับอันนี้นักแสดงอีกคนหนึ่งครับเนี่ยนายทุนครับ
พูดหน่อย
เอางี้พูดสั้นๆนะครับผมมั่นใจในตัวโจว่าโจทำหนังเรื่องนี้เพื่อเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ของหนังไทยให้ดูครับผม
จริงๆก็โปรเจกต์นี้มันก็งบไม่เยอะครับที่คุยกันไว้ จากแค่4 ล้านตอนนี้มาเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย
73
13นะครับตอนแรก12ครับจัดงานวันนี้ไปอีกเป็น13นะครับ เนี่ยครับเพราะว่าแกเห็นถึงความตั้งใจและเชื่อว่าหนังมันไปได้และมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับวงการหนังจริงๆนะครับผมมาผมไม่ได้ทำหนังตามที่มันเคยเกิดขึ้นใช่ครับผมอยากจะทำหนังให้มันเกิดแนวใหม่ๆ ให้คนได้ดูหนังอีสานที่ ไม่เคยได้ดูแบบนี้มาก่อนนะครับผมอยากให้ แล้วแต่ครับแต่จริงๆอยากให้ไม่อยากให้พลาดเลยครับ
มันคือช่องใหม่ของหนังอีสานเลยเหรอฮะ
ขนาดนั้นใช่ครับผมกล้าเลยครับกล้าที่จะพูดเลยครับว่าคนที่มองว่ามันเป็นหนังตลกอย่างเงี้ยก็มองผิดแล้วครับพวกคุณยังมองงานผมไม่เฉียบต้องมาดูครับ แล้วค่อยมาวิจารณ์ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วตอนในฐานะคุณเขียนบทนะฮะ
ครับผม
ตอนทำบทเนี่ยตอนมาถ่ายจริงมันไปตามบทจริงๆไหมหรือว่าโอ๊ยแก้กันหน้างานตลอดเวลานั่นนู่นนี่
ต้องให้เครดิตคุณโจเพราะว่าคุณโจเขียนหลักครับผมแค่เป็นครีเอทีฟเขียนช่วยอย่างเงี้ย
ครับเอาง่ายๆว่าจริงๆงบมันบานมาเพราะผมทิ้ง
<laughs>
คือบทดับแรกก็ทิ้งไปครับ ไปถ่ายมาใหม่ผมตัดเองได้ผมก็มาตัดดู อุ้ยไม่สนุก อ่ะไม่เป็นไรก็ทิ้งไม่เสียดายครับผมรู้สึกว่าต้องการหนังที่ดีที่สุดที่ผมจะทำให้ได้อยากให้ทุกคนมีความสุขกับหนังมันอย่างเต็มที่จริงๆครับก็เลย
ไม่เสียดายทำไมไม่มองหน้าผมหน่อย ไม่เสียดาย
เฮียเสียดายไหมครับ
เอาเฮียเสียดายไหม
ไม่เสียดายทอหนังมาปุ๊บโคตรคุ้ม
ครับ
งั้นแสดงว่าเฮียได้ดูแล้ว
คร่าวๆเขาให้ผมดูหมดเขาให้ผมดูคร่าวๆ
กล้า การันตีไหมครับว่าหนังมันดีจริง
ถ้าไม่กล้าการันตีไม่กล้าจัดงานวันนี้เกือบล้านบาทครับ
โอเคให้ฝากหนังเรื่องนี้กันเลยครับมาชมกันที่โรงภาพยนตร์เมื่อไหร่ยังไงฮะ
เชิญเฮียดีกว่าครับ
อ่ะเฮีย
เอานี่ก่อนผมพูดไม่
ไม่เฮียก่อนเลยเฮียก่อนเลย
เอา
ไม่เฮียก่อนเลย
ครับก็ ผมอยาก จะให้มาดูนะครับเพราะเนื้อหามันก็เล่าเรื่องที่น่าสนใจอยู่แล้วด้วยครับเรื่องตำรวจเอกชน โรงพยาบาลยังมีเอกชนโรงเรียนก็ยังมีเอกชนแล้วถ้าเกิดว่ามีโรงพักเอกชนขึ้นมาครับ แค่นี้ครับลองคิดดูมันจะเกิดอะไรขึ้นและหนังเรื่องนี้มันก็ตั้งคำถามกับหลายๆอย่างนะครับ อยากจะให้ทุกคนมาดูจริงๆครับมันมาจากหนังของคนตัวเล็กๆผมไม่ได้จบหนังมาแล้วไม่ได้มีทีมงานคนไหนจบตรงมาเลยมันอุตสาหกรรมมันเปลี่ยนไปจริงๆครับคือผมสามารถที่จะพาทีมงาน30กว่าชีวิต ซื้อของเข้าไปถ่ายเองที่บ้านนอกจนมันเสร็จจนมีวันนี้ได้ครับจน พวกผม เหนื่อยกันจริงๆครับแล้วแบบ โอเคครับเดี๋ยวร้องไห้ครับ ผมครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ
ฝากด้วยนะครับ
ให้พักอินเสิร์ตก่อนครับอย่าเพิ่งไปฮะ
โอเค